การปรากฏตัวของนักท่องเที่ยวชาวอินเดียในประเทศไทย เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ พวกเขามักเดินทางมาเป็นกลุ่มใหญ่ ออกสำรวจด้วยความมุ่งมั่น โดดเด่นในประเทศอย่างไทยแลนด์ที่ความอ่อนโยนเป็นกฎเกณฑ์ที่ไม่ได้พูดออกมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นมา จำนวนผู้มาเยือนชาวอินเดียในประเทศไทยเพิ่มขึ้นอย่างมาก ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พวกเขาได้กลายเป็นหนึ่งในสามสัญชาติที่มาเที่ยวประเทศมากที่สุด รองจากมาเลเซีย และจีน นี่ไม่ใช่ผลลัพธ์จากแคมเปญการตลาด หรือความพยายามทางการทูต แต่มันเป็นออร์แกนิก และหลีกเลี่ยงไม่ได้ ด้วยประชากรจำนวนมากที่มีรายได้เพิ่มขึ้น การเชื่อมต่อทางอากาศที่ดีขึ้น มีข้อจำกัดด้านวีซ่าน้อยลง และความต้องการเดินทางในราคาที่ไม่แพง จึงเป็นธรรมดาที่พวกเขาจะแสวงหาจุดหมายปลายทางที่มีชายหาด สถานบันเทิงยามค่ำคืน อาหาร และความคุ้นเคย ในราคาเพียงเศษเสี้ยวของค่าใช้จ่ายวันหยุดในประเทศทางด้านตะวันตก ส่วนประเทศไทยก็ยินดีต้อนรับการหลั่งไหลเข้ามาครั้งนี้ ในทางทฤษฎีอย่างน้อยที่สุด อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทยเจริญเติบโตจากปริมาณ และชาวอินเดียปรากฏตัวด้วยตัวเลขที่มีแนวโน้มว่าจะทดแทนภาวะตกต่ำหลังการระบาดใหญ่ได้ แต่สิ่งที่ไม่มีใครเตรียมตัวไว้อย่างครบถ้วนก็คือ รูปแบบการเดินทาง จังหวะ และพฤติกรรมของผู้มาเยือนเหล่านี้ จะส่งผลต่อสังคม และวัฒนธรรมอันละเอียดอ่อน ของการต้อนรับขับสู้แบบไทยอย่างไร ปัญหาหลายประการที่เกิดขึ้นไม่ได้รุนแรงหรือน่าอับอายแต่อย่างใด มีทั้งความตึงเครียดแบบเงียบๆ ความแตกต่างในความคาดหวังนิสัย และการตีความพื้นที่สาธารณะในสถานที่เช่น อ่าวนาง เกาะพีพี และหาดจอมเทียน พัทยา หน่วยงานท้องถิ่น เริ่มสังเกตเห็น รูปแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นักท่องเที่ยวชาวอินเดียกลุ่มหนึ่ง กำลังจัดเตรียมที่นอนชั่วคราว บนชายหาดสาธารณะ ผ้าห่มปูไว้หลังจากมืดค่ำ เป้สะพายหลังวางซ้อนกัน เหมือนหมอนชั่วคราว ในบางกรณี มีการใช้เตาแบบพกพา อาหารถูกเตรียมบนผืนทราย เพลงเล่นจนดึกดื่น ขยะในบางพื้นที่กลายเป็นปัญหาที่เพิ่มมากขึ้น มันไม่ใช่เรื่องร้ายทั้งหมด บ่อยครั้งมันมาจากความไร้เดียงสา หรือความไม่เหมาะสมทางวัฒนธรรม ในอินเดีย การใช้พื้นที่สาธารณะอย่างไม่เป็นทางการ ถือเป็นเรื่องธรรมดา บางครอบครัวพากัน ไปปิกนิก ในสวนสาธารณะ นักเดินทางนอนที่สถานีรถไฟ และพื้นที่ส่วนตัว เป็นแนวคิดที่ยืดหยุ่น หากนำพฤติกรรมดังกล่าวมาใช้ในประเทศไทย อาจเกิดผลกระทบร้ายแรงได้ พื้นที่สาธารณะของประเทศไทย โดยเฉพาะชายหาด ได้รับการดูแลอย่างเงียบสงบ การนอนในที่สาธารณะ ไม่เพียงแต่เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเท่านั้น แต่ยังถือเป็นการไม่เคารพ นอกจากกรนี้ยังเป็นการน่าละอายอย่างมากอีกด้วย การตั้งแคมป์โดยไม่ได้รับอนุญาต ไม่เพียงแต่ไม่เป็นที่ยอมรับ แต่ยังผิดกฎหมายอีกด้วย อย่างไรก็ตาม บรรทัดฐานเหล่านี้ไม่ได้มีการสื่อสารอย่างชัดเจนเสมอไป และหากมีการสื่อสารอย่างชัดเจน ป้ายอาจไม่ได้เป็นภาษาที่นักท่องเที่ยว ชาวอินเดีย พูดหรืออ่าน หรือทำความเข้าใจกับมันได้ ความขัดแย้งจึงเกิดขึ้นไม่ใช่จากการเผชิญหน้า แต่จากการสะสม พ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่เริ่มสังเกตเห็นว่านักท่องเที่ยวบางคน แทบไม่ค่อยซื้ออาหารจากแผงขายของบริเวณใกล้เคียง เจ้าของโรงแรมรายงานการจองที่มีอัตราเข้าพักสูง แต่มีค่าใช้จ่ายภายในสถานที่น้อยมาก พนักงานร้านอาหารพูดถึงชาวอินเดียกลุ่มใหญ่ที่แบ่งปันอาหารมื้อเดียวกัน หรือเอาอาหารของตัวเองเข้าไปในพื้นที่รับประทานอาหาร เจ้าหน้าที่ทำความสะอาดชายหาดต้องเก็บกวาด หลังจากมีการรวมตัวอย่างไม่เป็นทางการ ในตอนกลางคืน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ เหตุน่าตื่นเต้น แต่ก็ทำให้บรรยากาศเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา การตอบสนองของไทยนั้นเป็นไปอย่างใจเย็น และมั่นคง มีการลาดตระเวนตามชายหาดมากขึ้นในเวลากลางคืน มีการปรับผู้ที่นอนหลับในที่สาธารณะ มีการเตือนเป็นครั้งคราวบนโซเชียลมีเดีย เพื่อให้นักท่องเที่ยวว่าเคารพประเพณีและกฎหมายท้องถิ่น ไม่มีอะไรที่เป็นศัตรูเพียงแต่ชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ ความตึงเครียดที่ลึกซึ้งกว่านั้น อยู่ที่ความไม่ตรงกันของจังหวะทางวัฒนธรรม เราจะมาดูกราฟที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้กันครับ ดูว่าคนอินเดียที่เข้ามาในประเทศไทย เรานั้นเป็นใคร มาจากไหน แล้วปัญหาที่คนไทยต้องเจออยู่นั้น มาจากคนกลุ่มไหน และเขามาทำอะไรกันบ้าง เริ่มจากภาพรวมเลยครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง มีนักท่องเที่ยวชาวอินเดียเดินทางเข้ามาในประเทศไทยเกือบ เจ็ดแสน คน ต่อมาในปี สองพันยี่สิบสาม ตัวเลขพุ่งขึ้นกว่าเท่าตัว เป็น หนึ่งจุดหก ล้านคน และในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ ประเทศไทย เราต้อนรับนักท่องเที่ยวอินเดียถึง สอง ล้านคนเลยทีเดียว ตัวเลขแบบนี้สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่น และความชื่นชอบของ งอนักท่องเที่ยวอินเดียที่มีต่อเมืองไทยเราครับ ทีนี้เรามาดูว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวอินเดียที่มาเที่ยวไทยนั้นเป็นใครบ้าง ในกราฟวงกลมนี้จะแบ่งนักท่องเที่ยวออกเป็น สาม กลุ่มใหญ่ ระดับล่าง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กลุ่มนี้เดินทางแบบประหยัด พักโรงแรมราคาย่อมเยา และชอบกิจกรรมในท้องถิ่น ระดับกลาง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ มีกำลังซื้อระดับหนึ่ง นิยมเที่ยวด้วยกัน แบบครอบครัว หรือมากับกลุ่มเพื่อน พักโรงแรม สามสี่ ดาว ระดับสูง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ กลุ่มนี้นิยมโรงแรมหรู รีสอร์ท ริมทะเล และประสบการณ์ระดับพรีเมียม เช่น สปา ล่องเรือส่วนตัว และต่อ อด้วยกราฟ รูปแบบการเดินทาง แล้วเขามาเที่ยวกันแบบไหนล่ะ นักท่องเที่ยวอินเดียประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดินทางมาแบบส่วนตัวหรือ ครอบครัว เที่ยวเอง วางแผนเอง หรือใช้บริษัททัวร์ในไทยบางส่วน ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ มาเพื่อจัดงานแต่งงานปลายทาง Destination Wedding งานแต่งแบบอินเดียที่มักจัดใหญ่โต ริมหาดภูเก็ต หรือในโรงแรมหรูของกรุงเทพ และอีกราว ห้าเปอร์เซ็นต์ เดินทางมาเพื่อธุรกิจการประชุม และงานอีเวนต์ ไหม กลุ่มนี้มีแนวโน้มเติบโตขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในกรุงเทพและพัทยา จะเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวชาวอินเดียที่เดินทางมาไทยจำนวนมาก หกสิบถึงเเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มักเป็นกลุ่มที่เดินทางแบบประหยัด ซึ่งบางส่วนถือเป็นการเดินทางออกนอกประเทศเป็นครั้งแรก พวกเขามักมาแบบครอบครัวใหญ่ มีสมาชิกหลากหลายวัย เดินทางด้วยกันหลายรุ่น ตั้งแต่เด็กไปจนถึงผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นภาพที่พบเห็นได้คุ้นตา นอกจากนี้ วิธีคิดและวัฒนธรรมที่คุ้นเคยจากบ้านเกิดก็มักติดตัวมาด้วย เช่น วิธีการพูดคุย การแสดงออก หรือแม้แต่รูปแบบการกินอยู่ ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นตัวตนของนักท่องเที่ยวอินเดีย สังคมไทยให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับความเงียบสงบ ความยับยั้งชั่งใจ และการไม่รบกวนผู้อื่น แม้แต่ในช่วงการเฉลิมฉลอง ก็ยังมีกระแสความสงบแอบแฝงอยู่ คาดว่าพฤติกรรมในที่สาธารณะจะกลมกลืน ไม่ใช่โดดเด่น ในทางตรงกันข้าม นักท่องเที่ยวชาวอินเดียจำนวนมาก มาพร้อมกับจังหวะที่แตกต่างออกไป แสดงออกทางอารมณ์มากขึ้น เข้าสังคมมากขึ้น และมีความเป็นชุมชนมากขึ้น สิ่งที่ในอินเดียถือเป็นพฤติกรรมที่เป็นมิตร แต่ในไทยอาจถือเป็นพฤติกรรมที่แสดงออกอย่างโจ่งแจ้ง มั่นใจในตนเอง หรืออาจถึงขั้นรุกรานก็ได้ มันจึงไม่ใช่ นาเรื่องถูกหรือผิด แต่เป็นเรื่องของการไม่สอดคล้องกัน ยกตัวอย่างเช่น แนวคิดเรื่องการต่อรองราคา ในหลายพื้นที่ของอินเดีย การเจรจาต่อรองกับพวกนี้เหมือนสัตว์ป่าที่ล่าเป็นฝูง พวกนี้จะแชร์ทุกสิ่งทุกอย่างที่หามาได้กับฝูงของตัวเอง พวกนี้จะทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด โดยใช้ต้นทุนให้น้อยที่สุด ความรู้สึกว่าต้องทำทุกอย่างเพื่อฝูงของตัวเองนั้น รุนแรงมากในหมู่คนเหล่านี้ การเจรจาต่อรองสำหรับพวกนี้เหมือนการออกล่า ต้องชนะเท่านั้น ไม่มีกฎกติกาใดๆ จะมากำกับ เมื่อใดที่คนเหล่านี้เข้าสู่การเจรจา เหมือนสัตว์รวมกลุ่มที่ออกล่าเป็นฝูง
Why did you block my card? Why? He paid it in full. He paid it in full. He only paid. Two weeks ago he paid the money. I want the money now. Right now. Bloody thief. Bloody rogue. Bloody thief.
ส่วนวัฒนธรรมในประเทศไทย แม้ว่าการต่อรองราคาในตลาดจะเป็นไปได้ แต่จะทำด้วยความรอบคอบและสุภาพมากกว่า เมื่อนักท่องเที่ยวชาวอินเดียต่อราคาแบบก้าวร้าว เมื่อเข้าไปในร้านอาหาร แท็กซี่ หรือที่พักริมชายหาด อาจถือได้ว่าเป็นการไม่ให้เกียรติ หรือถึงขั้นเป็นการเผชิญหน้ากันก็ได้ เมื่อคนหลายๆ คน พยายามเจรจาในเวลาเดียวกัน พูดอย่างรวดเร็ว และเสียงดัง สิ่งที่ดูเหมือนเป็นพฤติกรรม ที่เป็นปกติในบริบทหนึ่ง จะกลายเป็นความไม่สบายใจอย่างมากในอีกบริบทหนึ่ง หรือพิจารณาการเดินทางเป็นกลุ่ม นักท่องเที่ยวชาวอินเดียจำนวนมาก เดินทางเป็นครอบครัวใหญ่ หรือกลุ่มเพื่อน ซึ่งสร้างความแตกต่างทางด้านพลวัตในพื้นที่สาธารณะ ร้านอาหารมีลูกค้าอยู่สิบคน นั่งกินอาหารอยู่แต่สั่งอาหารกันแบบชิลๆ ใช้พื้นที่เป็นชั่วโมงชั่วโมง หรือเอาอาหารจากข้างนอกเข้ามา อย่างไรก็ตาม ถึงแม้พวกเขาไม่ได้ตั้งใจให้เกิดอันตราย แต่ในวัฒนธรรมการบริการของไทย มันกลับทำลายสมดุล สิ่งเดียวกันนี้ใช้ได้กับการเช็คอินโรงแรม โดยมีแขกมากกว่าจำนวนห้องที่จองไว้ หรือแขกที่ขอทำอาหาร ในห้องพักที่ไม่มีอะไรสำหรับจุดประสงค์อันนั้น นิสัยเหล่านี้ เมื่อแยกออกมาอาจดูเป็นเรื่องเล็กน้อย เมื่อรวมกันแล้ว พวกเขาสร้างความน่าอึดอัด น่าเบื่อหน่าย และสะสมแรงกดดันเล็กๆน้อยๆ ที่ขยายขอบเขตออกไป นี่ยังไม่พูดถึงอาณาเขตของความอ่อนไหวสูงบางแห่ง เป็นเขตสถานบันเทิงยามค่ำคืน เช่นถนนบางลา และหาดป่าตอง ซึ่งกฎระเบียบทางสังคมยังผ่อนปรนมากขึ้น แต่ยังคงมีอยู่คนงานท้องถิ่นที่คุ้นเคยกับนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก เริ่มเล่าเรื่องเกี่ยวกับพฤติกรรมที่ไม่ชำระบิล และความเข้าใจผิดทางวัฒนธรรม ซึ่งลุกลามกลายเป็นการเผชิญหน้าที่น่าอึดอัด ไม่ใช่ว่านักท่องเที่ยวชาวอินเดียทำสิ่งที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อน แต่ความเร็วที่มาจากจำนวนคนที่มากของพวกเขาทำให้ปัญหาเหล่านี้ดูเข้มข้น และมองเห็นได้ชัดเจนมากขึ้น อย่างไรก็ตาม คงผิดหากจะบอกว่าการท่องเที่ยวในอินเดียมีแต่ปัญหาเท่านั้น งานแต่งงานแบบอินเดีย กลายเป็นตลาดที่กำลังเติบโตในประเทศไทย งานหรูหราหลายวัน ซึ่งดึงดูดแขกได้หลายสิบ หรือบางครั้งหลายร้อยคน และสร้างรายได้มหาศาลและสู่เศรษฐกิจท้องถิ่น บริษัททัวร์อินเดียกำลังจะเปิดสำนักงานในกรุงเทพ อาหารอินเดียกำลังกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของเมนูอาหารไทย ในพื้นที่ที่มีนักท่องเที่ยวหนาแน่น ปัจจุบันผู้มีอิทธิพลในอินเดียกำลังโปรโมทจุดหมายปลายทางในไทย ในภาษาฮินดี ทมิฬ ปัญจาบ และอื่นๆ ความสัมพันธ์กำลังเติบโต แต่ก็กำลังเติบโตขึ้นเช่นกัน และเช่นเดียวกับความสัมพันธ์อื่นๆ ที่ต้องปรับตัว แม้ว่าประเทศไทยจะเปิดกว้าง แต่ก็พร้อมที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลง แม้ว่าประเทศนี้จะยังคงให้การต้อนรับอย่างดี แต่กลับมีคำขอเล็กๆ น้อยๆ จากทั้งคนในท้องถิ่น และคนทำงานด้านการท่องเที่ยว ไม่ใช่เพื่อให้นักท่องเที่ยวชาวอินเดียจำนวนน้อยลง แต่เพื่อต้องการให้ได้คนที่ใส่ใจมากขึ้น ผู้คนมองหาตลาดสำหรับผู้เยี่ยมชมที่ต้องการเรียนรู้บรรทัดฐานของท้องถิ่น เคารพกฎเกณฑ์ที่ไม่เปิดเผย และปรับตัวเล็กน้อย ตามจังหวะ และความชอบของเจ้าภาพ ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ผู้ทรงอิทธิพล ด้านการท่องเที่ยวชาวอินเดียบางคน ได้ ห่อเริ่มสะท้อนข้อความดังกล่าว พวกเขาขอร้องให้ผู้ติดตาม จองโรงแรมแทนที่จะนอนข้างถนน หลีกเลี่ยงการทำอาหารบนชายหาด ปฏิบัติต่อคนงานท้องถิ่น ด้วยความอดทน และทำความสะอาด หลังจากทำงานเสร็จ นี่อาจดูเหมือนข้อเสนอแนะที่เรียบง่าย แต่มีความจำเป็นในการสร้างความเชื่อมั่นที่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวขนาดใหญ่พึ่งพาอยู่ขึ้นมาใหม่ ฝั่งไทยก็มีการเคลื่อนไหวคู่ขนานกัน คณะกรรมการท่องเที่ยวกำลังสร้างสื่อเป็นภาษาอินเดียเพิ่มมากขึ้น โรงแรมในไทยกำลังรับสมัครพนักงานที่สามารถพูดภาษาฮินดี หรือเบงกาลีได้ ปัจจุบันชายหาดบางแห่งมีกฎระเบียบที่ชัดเจนมากขึ้นในหลายๆบท นี่ไม่ใช่แค่ท่าทางแต่เป็นการยอมรับความเป็นจริงใหม่ นักท่องเที่ยวชาวอินเดียไม่ใช่แขกชั่วคราว พวกเขากำลังกลายเป็นองค์ประกอบถาวรของภูมิทัศน์การท่องเที่ยวของประเทศไทย สิ่งที่น่าสังเกตก็คือการท่องเที่ยวของอินเดียที่ประเทศไทยนั้น ส่วนใหญ่เป็นไปในทางบวก นักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางไปต่างประเทศเป็นครั้งแรก พวกเขากำลังปรับตัวกับระบบ ภาษา และความคาดหวังทางสังคมที่ไม่คุ้นเคย พวกเขามาพร้อมกับความตื่นเต้น ด้วยความทะเยอทะยาน และประสบการณ์อันจำกัดในสิ่งที่ถือว่าเหมาะสมในต่างประเทศ เส้นทางการเรียนรู้นั้น เช่นกัน เสน่ห์ของประเทศไทยอยู่ที่ความนุ่มนวล บรรยากาศที่สวยงามของชายหาด แต่ยังมีบรรยากาศทางสังคมที่น่ารื่นรมย์ด้วย นั่นไม่ได้หมายความว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติต้องแกล้งเป็นคนไทย แต่หมายความว่าพวกเขาควรจะต้องเข้าหาประเทศไทย ด้วยความเคารพต่อวิถีทางของประเทศนั้น ทั้งในแง่ของ ขนบธรรมเนียม ประเพณี วัฒนธรรม เศรษฐกิจ และวิถีชีวิตของคนท้องถิ่น เราจะมารับฟังความคิดเห็นกันครับ ว่าแต่ละคนมีความคิดเห็นในกรณีนี้เป็นอย่างไร ความเห็นแรกครับ กฎหมายตรวจคนเข้าเมืองที่เข้มงวด ไม่ใช่การเหยียดเชื้อชาติ หรือต่อต้านชาวต่างชาติ แต่เป็นวิธีหนึ่งที่ประเทศต่างๆ จะใช้เพื่อรักษาวิถีชีวิต วัฒนธรรม และความสงบสุขในจิตใจของผู้อยู่อาศัย พฤติกรรมที่ไม่เคารพนักท่องเที่ยว ควรได้รับการจัดการอย่างเหมาะสม คุณไม่ได้อยู่ในบ้านของพ่อคุณ ได้มีผู้มาตอบกลับความเห็นนี้มากครับ เริ่มจากเรื่องนี้ต้องโทษการท่องเที่ยวไทย ที่ดันไปส่งเสริมคนพวกนี้ให้เข้ามา ความเห็นถัดไปครับ คุณทำสำเร็จแล้ว คติประจำใจที่ดีที่สุด เปลี่ยนพฤติกรรมหรือออกไป ความเห็นถัดไปครับ พวกนี้หยาบคายและไม่เคารพผู้อื่น พวกนี้ล่าเป็นฝูง และพยายามแบ่งปัน ทุกสิ่ง ให้กับคนในฝูงของตน ชาวบ้านคนท้องถิ่นเกลียดพวกนี้ ได้มีคนมาตอบกลับความเห็นนี้ครับ เริ่มจากพนันได้เลยว่าพวกเขาใช้ชายหาดเป็นห้องน้ำด้วย ความเห็นถัดไปครับ นั่นคือเหตุผลที่ฉันไม่ชอบพวกเขา พวกเขาก็อยู่ที่นี่ในประเทศของฉันเช่นกัน ความเห็นถัดไปครับ มีปัญหาอยู่ที่ชายหาดที่สวยงามบางแห่ง ในออนแทรีโอ แคนาดาเช่นกัน ความเห็นถัดไปครับ น่าละอาย และน่ารังเกียจ คนเหล่านั้นเป็นอย่างนั้นมานานหลายศตวรรษนานแล้ว และจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ความเห็นถัดไปครับ ฉันอยู่ในร้านขายยาแบบเครือข่ายแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกา และมีผู้ชายชาวอินเดียคนหนึ่ง ยืนอยู่ข้างหน้าฉัน พร้อมกับกล่องดินสอ หกแท่ง เขากำลังโต้เถียงกับพนักงานขาย เพราะเขาต้องการดินสอเพียงหนึ่งแท่งจากกล่องนั้น และไม่เข้าใจว่าต้องซื้อทั้งกล่อง ผู้จัดการจึงพาเขาออกไปโดยไม่มีดินสอ ความคิดเห็นถัดไปครับ ฉันเพิ่งบินกับแอร์อินเดียจากกรุงเทพไปมุมไบ และฉันบอกคุณไม่ถูกเลยว่ากลิ่นภายในเครื่องบินเหม็นขนาดไหน มีความแตกต่างอย่างมาก ระหว่างการอาบน้ำ และสุขอนามัยส่วนตัว ทั่วไป ได้มีผู้มาตอบกลับครับ ฉันได้แวะที่มุมไบ จากประเทศไทย กลิ่นบนเครื่องบินเหม็นมากขณะที่บินเข้าสู่มุมไบ ได้มีผู้มาตอบกลับครับ ในประเทศจีน รัฐบาลมีอำนาจสั่งการให้ประชาชนต้องศึกษา เรื่องความแตกต่างทางวัฒนธรรม ไม่ว่าพวกเขาจะชอบหรือไม่ก็ตาม ประชาชนอาจได้รับคะแนนทางสังคมที่ไม่ดี หากประพฤติตัวไม่เหมาะสม อย่างไรก็ตาม ในอินเดียศาสนามีความสำคัญอย่างยิ่ง ได้มีผู้มาตอบกลับครับ ฉันบินกับสายการบินแอร์ฟรานซ์ออกจากมุมไบ และเมื่อประตูปิดลง พนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน ก็เดินไปตามทางเดิน พร้อมกับฉีดยาฆ่าแมลง ฉันปิดหน้าด้วยผ้าเช็ดหน้าของฉัน เอง อีกคนได้มาตอบกลับครับ ในอดีต ฉันบินจากลอนดอนไปกรุงเทพ ผ่านอินเดียกับสายการบินไทยเป็นประจำ เพื่อไปทำงาน ฉันจะไม่มีวันลืมเที่ยวบินขากลับครั้งหนึ่ง ที่ผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งมีน้ำหนักเกิน ขึ้นเครื่องที่จุดแวะพัก ระหว่างทางกลับลอนดอน ฉันไม่คิดว่าเธอจะได้อาบน้ำมาหลายเดือนแล้ว ซึ่งก็แย่พอแล้ว แต่เธอไม่หยุดผายลม ตั้งแต่เธอนั่งลง จนกระทั่งเราลงเครื่องที่สนามบินฮิโธ ฉันปฏิเสธที่จะใช้เส้นทางนั้นอีก แย่จังความคิดเห็นถัดไปครับ คุณโชคดีมากประเทศไทย พวกเขามาที่ประเทศของคุณเฉพาะช่วงวันหยุดเท่านั้น ฉันมาจากสิงคโปร์ มีคนสิงคโปร์เป็นล้านคนที่อาศัยและทำงานที่นี่คำว่า ขอโทษ และ sorry ไม่มีอยู่ในคำศัพท์ของพวกเขา ความคิดเห็นถัดไปครับ ฉันเพิ่งสังเกตเห็นเมื่อปีที่แล้ว มีคนอินเดียหลายพันคนอยู่ทุกที่ และดูเหมือนกัลกัตตามากกว่าประเทศไทย โดยทั่วไป และทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมของนักท่องเที่ยวอินเดีย กลุ่มนักเดินทางที่เติบโตอย่างก้าวกระโดดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา จากจำนวนนักท่องเที่ยวไม่ถึง เจ็ดแสน คนในปี สองพันยี่สิบสอง สู่ตัวเลข สอง ล้านคนในปี สองพันยี่สิบสี่ เราได้เห็นความเปลี่ยนแปลงทั้งในเชิงสถิติ และพฤติกรรมการเดินทาง นักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางมาพร้อมครอบครัวใหญ่ มีทั้งพ่อแม่ลูกหลาน และปู่ย่าตายาย แม้จะมีความแตกต่างหลากหลาย แต่ความเข้าใจและความเคารพในวัฒนธรรม ซึ่งกันและกัน คือสิ่งที่จะทำให้การท่องเที่ยวเติบโตอย่างยั่งยืน แล้วคุณล่ะเคยมีประสบการณ์กับนักท่องเที่ยวอินเดียไหม มาแชร์กันในคอมเมนต์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ช่อง Go Comments ไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ